สวัสดีครับ ผมนายกิตติพร ประสี สาขาการจัดการธุรกิจ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาในรายวิชาหลักการตลาดครั้งที่ 8 สอนโดยอาจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิตครับ
ข้อที่ 1 อธิบายความหมายระบบช่องทางการจัดจำหน่าย เป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix เพราะว่า Marketing Mix หรือรู้จักในภาษาไทยว่าส่วนผสมทางการตลาดประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางจัดจำหน่าย การส่งเสริมการขาย เป็นทฤษฎีทางการตลาดที่ได้รับความนิยมเป็นพื้นฐานที่สุด ซึ่ง Place หรือช่องทางจัดจำหน่าย นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เวลาเรามีไอเดียทำธุรกิจหรือไอเดียสินค้าใหม่ๆ เราควรคิดหาช่องทางจัดจำหน่าย เพราะว่าสินค้าส่วนมากต้องมีการกระจายสินค้า เพื่อให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น แต่ลูกค้าแต่ละกลุ่มจะมีช่องทางการขายไม่เหมือนกัน กลยุทธ์ด้านช่องทางการขายที่ดีต้องเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการได้ หรือต้องมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม 2. อธิบายความสำคัญของช่องทางการจัดจำหน่าย มีต่อการบริหารธุรกิจในปัจจุบัน เพราะว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับส่วนผสมทางการตลาดอื่นแล้ว การตัดสินใจเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายจะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุผลการตัดสินใจขึ้นอยู่กับองค์กรอิสระภายนอกต่างๆ เพื่อส่งสินค้าและบริการสู่ผู้บริโภค เพื่อให้เกิดความแตกต่างและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น และยังนำมาซึ่งความอยู่รอดของธุรกิจและการตลาดยุคใหม่ในปัจจุบันอีกด้วย 3. อธิบายแนวคิดของระบบช่องทางการจัดจำหน่ายว่ามีแนวคิดอย่างไร สำหรับแนวคิดเกี่ยวกับช่องทางการจัดจำหน่าย ผู้ค้าส่งและตัวแทนจัดจำหน่าย ถือเป็นกลุ่มสถาบันทางการตลาดที่มีความสำคัญเสมือนเป็นตัวแทนของผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ ในการกระจายผลิตภัณฑ์ไปสู่ส่วนต่างๆ ตามเป้าหมายที่ผู้บริหารผลิตภัณฑ์นั้นกำหนดไว้ 4. ในการบริหารการจัดจำหน่าย มักจะเกิดความขัดแย้งขึ้นในกลุ่มคนกลาง นักศึกษาคิดว่าปัญหาดังกล่าวนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีบริหารจัดการอย่างไร เนื่องจากกิจการโดยส่วนใหญ่มักจะมีการเลือกใช้คนกลางในการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคคนสุดท้าย ดังนั้นอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งต่างๆได้ วิธีการจัดการกับปัญหาการขัดแย้งดังกล่าวมีดังนี้ 1. การกำหนดเป้าหมายร่วมกัน 2. การแลกเปลี่ยนบุคลากร 3. การเข้าเป็นสมาชิกในสมาคมการค้าต่างๆ 4. การใช้วิธีทางการทูต 5. การใช้ผู้ไกล่เกลี่ย แบ่งได้เป็น 2 วิธีคือ การใช้คนกลาง การใช้อำนาจทางกฎหมาย 5. จงอธิบายในการคัดเลือกคนกลางทางการตลาด เพื่อกระจายผลิตภัณฑ์ของกิจการไปยังกลุ่มเป้าหมาย เนื่องจากคนกลางในช่องทางการจัดจำหน่ายมีหลายประเภท เช่น นายหน้า ตัวแทนผู้ผลิต พ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีก เป็นต้น ผู้บริหารการตลาดจะต้องมีหลักเกณฑ์ในการเลือกคนกลางอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ เช่น ลักษณะสินค้า หากสินค้าเน่าเสีย ควรเลือกช่องทางจัดจำหน่ายที่สั้น หากผู้ซื้ออยู่กระจัดกระจาย ควรเลือกช่องทางที่สามารถกระจายสินค้าไปสู่กลุ่มผู้ซื้ออย่างทั่วถึงเป็นต้น